เมื่อไม่รู้ว่าชีวิตต้องไปต่อยังไง หรือต้องทำอะไร เพราะไม่รู้ว่าอยากทำอะไร หรือว่าควรทำอะไรกันแน่ วันนี้ค่ะมี่จะพาทุกคนมาเขียน Self Discovery แบบง่ายๆ เขียนแงะใจหาทางไปให้ชีวิตกันค่ะ ก่อนอื่นค่ะต้องถามเพื่อนก่อนค่ะว่าเคยไหมคะที่รู้สึกว่าอยู่ดีๆเนี่ยไม่รู้ว่าต้องเดินไปทางไหนต่อ รู้สึกว่าชีวิตมันนิ่งมาก ไม่รู้ว่าควรจะเดินไปทางไหนดี รู้สึกว่าลึกๆอะอยากทำอะไร แต่ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรสำหรับมี่ค่ะช่วงเวลานั้นเกิดขึ้นบ่อยมากจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังเกิดขึ้นอยู่ค่ะ แล้วก็สิ่งที่มี่ทำนะคะเวลาที่มี่รู้สึกตัวว่ามี่กำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ค่ะ ก็คือมี่จะเขียนค่ะ การเขียนที่มี่พูดถึงค่ะมันไม่ใช่การเขียนจดบันทึกเรียบร้อยอะไรนะแต่ว่ามันเป็นการเขียนเพื่อคุยกับตัวเอง เป็นการปล่อยใจนะคะ ให้เราได้ระบายสิ่งที่เราคิดออกมาค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราคิดนะคะ เราจะมองไม่เห็นมันค่ะ แต่พอเราเขียนมันออกมานะคะ เราจะมองเห็นมันชัดขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะรู้ได้ว่าปัญหาที่เราติดอยู่เนี่ยมันติดอะไรอยู่ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเขียนกันนะคะ เราจะมาคุยถึงที่มาของปัญหานี้ก่อนค่ะ เวลาที่เรารู้สึกว่าเหมือนเราขยับตัวไม่ได้ แล้วก็หาทางไปไม่เจอ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราถูกห้อมล้อมไปด้วยเสียงรอบตัวมากเกินไป มันอยู่ในหัวเรานะคะ เป็นเสียงที่เราสะสมมาตลอดชีวิตค่ะ คนอาจจะเคยได้ยินคำว่าเราจะทำได้หรอ อายุเท่านี้แล้วคนอื่นเขาไปกันไกลหมดแล้ว ทำไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ถ้าทำมาแล้วคนอื่นไม่ชอบล่ะ คือในหัวเราเนี่ยมันมีคลื่นความคิดเนี่ยกองอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ บางเสียงเนี่ยเป็นเสียงที่มาจากครอบครัว บางเสียงเป็นเสียงที่มาจากสังคมภายนอกค่ะ หรือว่าบางเสียงเนี่ยเป็นเสียงที่มาจากประสบการณ์ในวัยเด็กของเรา มีนักจิตวิทยาค่ะเคยบอกว่าสมองของเราเนี่ยมีหน้าที่ทำให้เราอยู่รอดมากกว่าทำให้เรามีความสุข นั่นหมายความว่าความกลัว ความคิดเชิงลบมันมักถูกขยายในหัวเรา เพื่อทำให้เราระแวดระวัง แล้วก็ทำให้เราอยู่รอดได้ค่ะ แต่ถ้าเราไม่แยกแยะมันออกมาเลยอะค่ะ เสียงเหล่านี้ค่ะมันจะเป็นเสียงที่ทำให้เราเนี่ยไม่กล้าขยับตัวไปไหน แล้วก็เป็นเหมือนเสียงที่เป็นกำแพงกั้นปิดตาเราไว้ให้เราเนี่ยไม่รู้ว่าเราควรขยับหรือเอายังไงต่อกับชีวิตดีกันแน่ ดังนั้นค่ะการเขียนค่ะจะทำให้เราแยกความคิดออกจากความรู้สึก ทำให้เรามองเห็นความคิดที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น หลายครั้งค่ะเราจะเห็นว่าความกลัว ความเชื่อหรือคำพูดที่วนๆอยู่ในหัว ไม่ได้เป็นของเราจริงๆด้วยซ้ำค่ะ ดังนั้นค่ะข้อแรกที่เราจะมาทำเลยนะคะ ก็คือ brain dump กันค่ะ หรือว่าวันนี้เรามีอะไรในใจที่มันผุดออกมาเนี่ย เราจะเขียนลงในกระดาษทั้งหมดเลยค่ะ อุปกรณ์ง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนสามารถทำไปด้วยกันได้ค่ะ ก็คือทุกคนเตรียมกระดาษค่ะ แล้วก็ปากกานะคะ หรือว่าจะเป็นสมุดก็ได้ค่ะ การ brain dump ค่ะ ก็คือการที่เราเขียนทุกอย่างค่ะ ว่าวันนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ที่ผุดขึ้นมาในใจของเราค่ะ เขียนทุกอย่างออกมาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก ความคิด คำพูด ความกลัว ไม่ต้องเรียง ไม่ต้องสวย ไม่ต้องถูกต้อง ปล่อยมันออกมาให้หมดค่ะ ไม่ต้องเซ็นเซอร์นะคะ ไม่มีใครมาตัดสินแล้วค่ะ แล้วเราก็ไม่ควรตัดสินตัวเองด้วย ตอนนี้อย่างที่มี่รู้สึกอยู่มี่ก็เขียนมันออกมา เบื่อๆ ไม่รู้ทำไม กลัวว่าวันนี้จะทำงานผิดพลาด กลัวว่าจะทำได้ไม่ดี เครียด กลัวว่าหัวหน้าจะไม่พอใจ เหนื่อยอยากพัก แต่ไม่กล้าพัก เขียนมันออกมาให้หมด พอเราเขียนออกมาหมดแล้วอะค่ะ ค่อยๆมองมันทีละคำที่เราเขียนออกมา มองสิ่งที่ทุกคนเขียนออกมาค่ะ แล้วก็ดูในแต่ละคำค่ะว่าสิ่งนั้นน่ะมันมาจากไหน ยกตัวอย่างเช่น ทุกคนอาจจะเห็นคำว่า กลัวว่ามันจะผิดพลาด กลัวว่ามันจะไม่ดี ทุกคนอาจจะวงมันไว้ค่ะ แล้วก็ตีมันออกมาเป็น mind map เฮ้ย การกลัวเนี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราอะคิดอยู่เสมอว่าเราต้อง perfect และไอ้คำว่าเราต้อง perfect มันมาจากไหนนะ เราก็อาจจะโยงไปต่อว่า อ๋อ มันอาจจะเป็นเสียงอีโก้ของเราก็ได้ หรือว่าถ้าใครที่เขียนว่ากังวลว่าหัวหน้าหรือว่าเพื่อนเนี่ยจะมองว่าเราแบบดีไม่พอหรือไม่พอใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วงค่ะ เขียนมันออกมาว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรากลัวความล้มเหลว กลัวว่าคนจะไม่ยอมรับ เขียนมันออกมาค่ะว่ามันเป็นความกลัวที่อยู่ในใจของเรา เหนื่อยอยากพักแต่ไม่กล้าพัก เพราะว่านี่กลัวว่าแบบถ้าพักแล้วอ่ะเราจะไม่ถึงไหนสักที คนอื่นอาจจะแซงเราก็ได้ ดังนั้นนะคะ สิ่งเนี้ยมันมาจากความเชื่อที่เราเคยเชื่อ ซึ่งไม่เป็นไรเลยนะคะ ถ้าทุกคนเนี่ยจะไม่สามารถถอดรหัสความคิดของตัวเองได้ แค่เราได้เห็นว่าเราคิดสิ่งนี้อยู่ สิ่งนั้นคือสำคัญที่สุดแล้ว แล้วการถอดรหัสอะค่ะ ปล่อยให้มันค่อยๆเป็นค่อยไป มันอาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ว่าสิ่งที่อยากให้คนโฟกัสคือแบบเขียนมันออกมาก่อน แล้วลองดูว่ามันเป็นแค่ความเชื่อความกลัวอะไรแค่นั้นก็พอค่ะ หรือว่าถ้าไม่รู้เลยก็ไม่เป็นไรค่ะ แบบฝึกหัดนี้กันนะคะ เป็นการฝึกฟังเสียงของเราค่ะ พอเรา brain dump เสร็จแล้วค่ะ เรามาสู่ข้อที่สองเลยค่ะ อยากให้ทุกคนค่ะ เขียนว่าถ้าไม่ต้องกลัวพลาด ฉันอยากทำอะไร สำหรับข้อนี้ค่ะ ให้เราลองถามตัวเองว่าถ้าเราไม่ต้องกลัวความผิดพลาด ไม่ต้องคิดว่าความฝันมันจะเล็กไปหรือใหญ่ไป ลองเขียนทุกสิ่งที่ทุกคนน่ะอยากลองทำมันออกมาก่อน โดยที่ไม่ต้องตัดสินตัวเอง และไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาตัดสินค่ะ ไม่ว่าความฝันนั้นมันจะบ้าแค่ไหน มันจะใหญ่แค่ไหน มันจะเล็กแค่ไหน เขียนสิ่งที่ทุกคนอยากทำออกมาด้วยหัวใจค่ะ บางคนอาจจะเขียนว่าแบบอยากร้องเพลง อยากกลับมาวาดรูป อยากทำอาหาร อยากลาออก อยากเรียนภาษา เขียนออกมาได้หมดเลยค่ะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นคำตอบที่มันจะให้อะไรกับชีวิตเราณตอนนี้ หรือหาทางไปได้เลยในทันที เพราะว่าจริงๆแล้วข้อสองคำถามเนี้ยค่ะ มันไม่ได้บังคับให้เราต้องรู้คำตอบใหญ่ๆเนาะ บางทีคำถามที่ว่าแบบฉันอยากทำอะไรในชีวิตอะ เราอาจไม่ได้คำตอบนั้นในทันทีหรอกค่ะ แต่ว่าข้อเนี้ยค่ะ มันจะทำให้เราฟังเสียงเล็กๆข้างในลึกๆของเราค่ะ แล้วก็ค้นมันออกมา แล้วก็เอามันออกมาวางให้ตัวเราเนี่ยค่ะได้เห็น เพราะบ่อยครั้งค่ะที่เราจะปิดความฝันเล็กๆของเราค่ะ ด้วยเสียงต่างๆทำให้เราไม่กล้าฝัน ไม่กล้าลอง เราแค่ลองถามตัวเองง่ายๆเลยค่ะว่าอยากจะทำอะไร ถ้าไม่ต้องกลัว แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับข้อนี้ก็คือมันไม่สำคัญค่ะว่าเราจะทำสิ่งนี้ได้ในณตอนนี้หรือว่าพรุ่งนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือเราเริ่มรู้แล้วค่ะว่าลึกๆของเราอะมันมีอะไรอยู่ในใจที่เราอยากทำหรือเปล่าค่ะ มาถึงข้อสามค่ะ ข้อนี้นะคะให้ทุกคนค่ะเขียนว่าแล้วถ้าได้ลองทำจริงๆ อะไรคือสิ่งที่ทำแล้วรู้สึกเบาใจ รู้สึกแบบไม่หนักหัวใจจนเกินไปค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ เป็นอะไรก็ได้หมดเลยค่ะ จะเล็กจะใหญ่เหมือนข้อที่แล้วเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนต้องเขียนออกมาคือทำแล้วเรารู้สึกแบบสบายใจจริงๆอะค่ะ บางคนอาจจะเขียนว่าได้อ่านหนังสือเงียบๆ ได้อยู่คนเดียวบ้าง ได้วาดรูปแมว ได้ทำอาหารให้กับคนที่เรารัก ได้กินกาแฟตอนเช้า หลายๆคนนะคะอาจจะสงสัยว่า แล้วสิ่งนี้มันทำให้ฉันหาทางไปกับชีวิตได้ยังไงหรอ ในเมื่อมันเป็นสิ่งที่แบบ มันเล็กมาก มันเป็นแค่กิจวัตรประจำวันของเราอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ มี่ก็เคยสงสัยอย่างนี้มาก่อนค่ะ แต่พอเขียนไปเรื่อยๆอะค่ะ มี่จะเริ่มเห็นแพทเทิร์นที่มี่เขียนมันออกมา อะไรที่ทำให้เราใจเบา อะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกไม่หนักใจเลย มันทำให้เห็นเศษเสี้ยวเล็กๆที่เราลืมไป ในเวลาที่เราเหนื่อยเราหลงทางอะค่ะ เรามักจะแบบปิดกั้นเศษเสี้ยวเล็กๆหรือความฝันเล็กๆหรือสิ่งเล็กๆที่เราอยากทำจริงๆไว้ภายใน ข้อสามเนี้ยค่ะ จะทำให้ทุกคนเนี่ยกลับมาเจอตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ บางคนนะคะอาจจะค้นพบแพทเทิร์นค่ะที่เขียนว่า เฮ้ย เราชอบวาดรูปอะ เราชอบศิลปะ หรือว่าจริงๆแล้วเราอยากทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับศิลปะนะ หรือบางคนค่ะอาจจะชอบการดูแลคนอื่น เพราะว่ามันมีความสุขเวลาที่ได้ทำอาหาร บางคนอาจจะชอบอ่านหนังสือ แล้วก็ค้นพบว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเราก็อยากเขียนหนังสือออกมาเหมือนกันนะ สิ่งเล็กๆแบบนี้ค่ะ มันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายหรอกของชีวิต มันเป็นเหมือนไฟดวงเล็กๆค่ะ ที่ส่องทางให้เราเดินไปในทางที่มันถูกขึ้นได้ จุดเล็กๆเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เรานะคะ เจอคำตอบที่ใหญ่ขึ้นไปได้ค่ะ แล้วก็พาเราเดินไปในเส้นทางของอนาคตที่เราอยากจะทำจริงๆ หรือมันออกมาจากใจเราจริงๆค่ะ ทุกคนค่ะ ไม่จำเป็นต้องหาคำตอบได้ทันทีค่ะ มันไม่ได้ให้คำตอบว่าฉันจะเป็นใครในชีวิตนี้ หรือฉันควรทำงานอะไรดี แต่มันช่วยให้เราซ้อมฟังตัวเองกับสิ่งเล็กๆที่มันอยู่ข้างในค่ะ ทำให้ใจเราเบาขึ้น อุ่นขึ้น แล้วก็ค้นพบเศษเสี้ยวเล็กๆที่เราทำหล่นหายไประหว่างทางค่ะ แล้วก็เศษเสี้ยวเล็กๆนี้แหละค่ะ มันจะนำไปสู่คำตอบที่เรากำลังมองหาค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องเครียดไปค่ะ ถ้าการเขียนครั้งนี้เนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้ให้คำตอบอะไรเรามากมาย สิ่งที่สำคัญก็คือเราได้เห็นความคิดของเรา แล้วก็อาจจะได้เห็นบางอย่างของเราเล็กๆ เท่านั้นก็พอแล้วค่ะ แล้วนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งค่ะ สำหรับสามข้อนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยเป็นการ brain dump เนาะ ทุกคนอาจจะเจอว่า เออ เรากลัวความล้มเหลว เรากลัวโดนหัวเราะ เราเหนื่อย มันอาจจะเป็นความกลัวความเชื่อผิดๆเนาะ ข้อสองเนี่ย แล้วถ้าไม่กลัวเราอยากทำอะไร เราอาจจะค้นพบว่าถ้าไม่กลัวแบบคนตัดสินว่ารูปเรามันไม่สวยเนี่ย เราก็อาจจะอยากวาดรูปนะ อยากขายเค้กนะ หรือว่าอยากร้องเพลงอะไรประมาณนี้ค่ะ ข้อสามค่ะ สิ่งที่ทำให้ใจเบาเนี่ย เราอาจจะค้นพบว่า เออ ถ้าได้วาดรูป ได้ฟังเพลง ได้ทำขนม ได้เดินเล่นในตอนเช้าเนี่ย แค่นี้ก็ใจเบาแล้วนะ ซึ่งสิ่งนี้ค่ะ มันอาจจะต่อยอดความคิดของเราค่ะ เช่น เอ๊ะ หรือว่าเราชอบสร้างสรรค์ผลงานนะ มันเลยทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวเองทีละนิด ดังนั้นค่ะ แบบฝึกหัด Self Discovery นี้ค่ะ มันไม่ใช่การหาคำตอบที่แบบได้ในทันที หรือว่าแบบคำตอบที่ยิ่งใหญ่ แต่ทุกคนนะคะจะกลับมาเจอตัวเองอย่างแน่นอน เราไม่ได้เร่งหาคำตอบใหญ่ๆในวันเดียว มันไม่สามารถแก้ในวันเดียวได้อยู่แล้วค่ะ แต่เราค่ะแค่แงะใจตัวเองวันละนิดค่ะ เราจะค่อยๆเห็นทางที่เหมาะกับตัวเราเองค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้มี่มีทำ Self Discovery Template แจกไว้ให้ด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะเอาไปปริ้นเขียนนะคะ หรือว่าเซฟลง iPad แล้วก็เขียนเนี่ย เป็นเทมเพลตที่เขียนค่อนข้างง่ายค่ะ แล้วก็ทำซ้ำๆได้นะคะ ทุกวันทุกอาทิตย์ค่ะ ทุกคนสามารถโหลดฟรีได้เลยนะคะ ลิงก์อยู่ในใต้คลิปค่ะ แล้วก็ถ้าใครนะคะลองไปเขียนแล้วหรือว่ารู้สึกยังไงกับคลิปนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่รับชมรับฟัง Discover Me นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย